ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะ บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่ตอบคำถาม ท่านหมอขอรับสมุนไพรบางส่วนที่ท่านขอก่อนหน้านี้ก็ได้รับการรวบรวมแล้วเช่นกัน ท่านคิดว่าจะต้องใช้เมื่อใดหรือ หลังจากที่ซุนจือเฉียนและซูซานหลางจากไปแล้วซุนป๋อเฉิงก็พูดถึงสมุนไพร เทียบยาก่อนหน้านี้บางเทียบก็เป็นวัตถุดิบที่มีราคาแพงมาก ซึ่งที่จวนของเขาไม่มีพวกมัน แต่พวกเขาก็ได้รวบรวมบางส่วนมาจากที่อื่นเมื่อไม่กี่วันมานี้และมันก็อยู่ที่จวนของเขาแล้ว หมอชราพูดอย่างใจเย็นเจ้าก้อยส่งไปให้ข้าในภายหลัง หลังจากพูดเช่นนั้นหมอชราก็พูดกับซูเสี่ยวหลู่ว่าสาวน้อยไปกันเถอะ หลังจากกลับมายังลานเล็กๆที่จัดโดยจวนตระกูลซุนแล้วทั้งสองคนก็อาบน้ำซูเสี่ยวหลู่ไปหาซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียน อันดับแรกเธอจับชีพจรของพวกเขาและถามเกี่ยวกับอาหารการกินของพวกเขา ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนตอบอย่างเชื่อฟัง ฮูหยินเหลียนยืนโอบเด็กทั้งสองและพูดอย่างอ่อนโยนว่า ทุกวันนี้ความอยากอาหารของพวกเขาดีขึ้นมาก ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเจ้าเสี่ยวหลู่ ผ่านไปเพียงสี่วันและยังได้ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากนัก แต่ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนก็อยู่ในสภาพที่ดี ซุนเป่าซานซึ่งเดิมทีมีอาการไอก็หยุดไอแล้วเมื่อนึกถึงร่างกายที่อบอุ่นของเขาทุกคืนการรักษาเหล่านี้ของซูเสี่ยวหลู่ก็ได้ผลอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ฮูหยินเหลียนเห็นว่าลูกๆของนางดีขึ้น ดังนั้นความประทับใจของนางที่มีต่อซูเสี่ยวหลู่จึงดียิ่งขึ้น ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มและกล่าวว่าพี่สาวเป่าเชียนและพี่ชายเป่าซานอยู่ในสภาพที่ดีมากเจ้าค่ะ หลังจากที่ได้เห็นซุนเป่าเชียนและซุนเป่าซานแล้วซูเสี่ยวหลู่ก็กลับไปที่เรือนเพื่อทำยากับหมอชรา สำหรับซูซานหลังเขาได้ติดตามซุนจือเฉียนไปที่สำนักศึกษาแล้ว ซุนจือเฉียนกล่าวกับซูชงและซูฮั่วอย่างอ่อนโยนว่าอาจารย์หลินออกจะเข้มงวดไปสักหน่อยแต่เขามีความรู้มาก พวกเจ้าจะต้องชอบเขามากหลังจากที่ได้รู้จักเขา ซุนจือเฉียนเตือนซูชงและซูฮั่วล่วงหน้าเพราะกลัวว่าพวกเขาจะคิดว่าอาจารย์หลินเข้มงวดเกินไปและไม่ใคร่อยากเรียนแล้ว ขอบคุณมากขอรับ น้องชายข้ากับข้าไม่กังวลเท่าใดนัก ก่อนที่พวกเขาจะมาโจเหิงก็เคยบอกพวกเขาแล้วว่าตราบใดที่พวกเขาสามารถเข้าเรียนได้พวกเขาก็ต้องอดทนต่อความคับข้องใจให้ได้เป็นบุรุษต้องใจกว้างและอดทนในสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ตราบใดที่ท่านอาจารย์ยินดีต้อนรับพวกเขาพวกเขาก็สามารถทนได้ทุกอย่าง เมื่อมองไปที่ดวงตาที่มุ่งมั่นของซูชงและซูฮั่วซุนจือเฉียนก็ยิ้มก่อนกล่าวว่าเป็นเช่นนั้นถึงจะดี นี่เป็นสำนักศึกษาที่ดีที่สุดในเมืองแต่ก็เข้มงวดที่สุดเช่นกัน อาจารย์หลินเป็นคนอารมณ์ร้ายนักเรียนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเขาก็จะถูกเขาไล่ออกหลังจากการสอบประจำปี แต่นักเรียนที่สอนโดยอาจารย์หลินส่วนใหญ่นั้นสามารถเป็นบัณฑิตได้ที่จวนตระกูลซุนยังได้ว่าจ้างอาจารย์หลินให้เป็นอาจารย์ของซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนเขาจะเข้ามาสอนทุกๆห้าวันครั้งนี้เมื่อซูชงและซูฮั่วต้องการเข้าเรียนซุนจื่อเฉียนจึงมาด้วยตนเองและอธิบายสถานการณ์ อาจารย์หลินไม่ได้กล่าวอะไรเกี่ยวกับการที่ซูซานหลังออกจากครอบครัวเขาบอกเพียงว่าเขาจะเห็นเองหลังจากที่พวกเขาพบกัน ตามที่เขาได้แจ้งล่วงหน้าเมื่อพวกเขามาถึงสำนักศึกษาของหลินปิงเหิง ซุนจื่อเฉียนก็พาซูซานหลางและลูกทั้งสองของเขาเข้ามาข้างใน หลังจากเข้าประตูไปพวกเขาก็ได้ยินเสียงอาจารย์บรรยายอย่างคลุมเครือ ดวงตาของซูชงและซูฮั่วสว่างขึ้นทันทีพวกเขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะสนใจซุนจื่อเฉียนอีกต่อไปทั้งสองคนรีบตั้งใจฟัง หลินปิงเหิงรับนักเรียนยี่สิบคนทุกคนนั่งคุกเข่าที่โต๊ะของตนเองและฟังชั้นเรียน ซุนจือเฉียนนำซูซานหลางและเด็กอีกสองคนเข้ามาใกล้และหยุดเขากำลังจะบอกกับพวกเขาว่าอย่าเอะอะในตอนนี้และรอให้อาจารย์หลินจบชั้นเรียนก่อนเมื่อเขาเห็นใบหน้าที่จริงจังของซูซานหลางและริมฝีปากที่เม้มแน่น สำหรับซูชงและซูฮั่วความสนใจของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่เขานานแล้ว ซุนจือเฉียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเขากลืนคำที่เขากำลังจะพูดซูซานหลางและลูกชายของเขาไม่ต้องการคำเตือนจากเขาเลย หลินปิงเหิงอยู่ในวัยสี่สิบสีหน้าของเขาเย็นชาคำพูดของเขาเย็นชาและใบหน้าของเขาก็ไร้ความรู้สึกผู้ใดเห็นก็รู้แล้วว่าเขานั้นเข้มงวดเป็นอย่างมาก นักเรียนนั่งตัวตรงและมีสมาธิพวกเขาทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่การเรียน และบางครั้งหลินปิงเหิงก็จะชี้ไปที่นักเรียนเป็นครั้งคราว นักเรียนที่ถูกเขาชี้จะลุกขึ้นตอบคำถามถ้าพวกเขาไม่สามารถตอบได้เขาก็จะเดินไปด้วยท่าทางเย็นชาและจะหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาตีสองครั้งจากนั้นเขาก็จะตีความหมายของคำถามเสียงดังและดุอย่างเข้มงวดว่าพวกเจ้าจำไว้เดี๋ยวนี้ นักเรียนที่ถูกตีตอบเสียงดังทั้งน้ำตาว่าข้าจะจำไว้ขอรับ หลังจากการบรรยายครึ่งชั่วยามนักเรียนทั้งหมดก็ถือกระเป๋าหนังสือและบอกลาหลินปิงเหิง ในที่สุดหลินปิงเหิงก็มีเวลามาดูซุนจือเฉียนซูซานหลางและคนอื่นๆเขาเห็นเด็กสองคนที่ซูซานหลางพามานานแล้วแต่เขายังสอนอยู่ในชั้นเรียนและเขาจะไม่ยอมให้ใครมารบกวนง่ายๆถ้าพวกเขามาเพื่อพบเขาก็ทำได้เพียงต้องอดทนรอเท่านั้น ตอนนี้ชั้นเรียนจบแล้วหลินปิงเหิงจึงเดินไปกล่าวอย่างใจเย็นว่ามากับข้าข้าต้องทดสอบพวกเขาก่อนที่จะตัดสินใจได้ ด้วยเหตุนี้หลินปิงเหิงจึงเป็นผู้นำทางไป ซุนจือเฉียนยิ้มให้ซูซานหลางและพูดว่าไปกันเถอะ ซูซานหลางรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเขามองไปที่ซูชงและซูฮั่วก่อนจะกระซิบว่าพวกเจ้าอย่ากลัวไปเลยอาชงอาฮั่ว พ่อเชื่อในตัวพวกเจ้า ด้านหลังสำนักศึกษาคือจวนของหลินปิงเหิง เมื่อพวกเขามาถึงห้องโถงใหญ่ฮูหยินเฉินภรรยาของหลินปิงเหิงก็ยิ้มทักทายและกล่าวว่าท่านซุนเชิญนั่งก่อน ข้าจะไปชงชาให้ท่าน ฮูหยินเฉินแตกต่างจากหลินปิงเหิงซึ่งมีใบหน้าที่เย็นชาและไร้ความรู้สึกรอยยิ้มของนางนั้นอ่อนโยนและทำให้บรรยากาศที่เย็นแยเยือกคลายลงทันที ซุนจือเฉียนยิ้มกลับและพยักหน้าขอบคุณขอรับฮูหยินหลิน ฮูหยินเฉินหันกลับและถอยออกไป หลินปิงเหิงมองไปยังซูชงและซูฮั่วแล้วก่อนกล่าวว่าซูชงซูฮั่วให้ข้าถามคำถามพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าตอบได้ก็มาสำนักศึกษาข้าได้ทุกวันตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ซูชงและซูฮั่วก้าวไปข้างหน้าพร้อมเพรียงกันและกล่าวด้วยความเคารพพร้อมเพรียงกันว่าท่านอาจารย์ขอความกรุณาด้วยขอรับ หลินปิงเหิงมองไปที่ซูซานหลังแล้วพูดอย่างใจเย็นว่าให้ข้าถามพวกเจ้าหน่อยว่าพวกเจ้าคิดอย่างไรกับการกระทำของบิดาเจ้าที่ออกจากตระกูลไป ถ้าคิดว่าไม่ผิดจงตอบมาว่าเพราะเหตุใดจึงไม่ผิดแต่ถ้าพวกเจ้าคิดว่าผิด ก็จงบอกเหตุผลมาว่าทำไมจึงผิด เป็นคำถามที่แหลมคมอย่างมาก ซุนจือเฉียน อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเมื่อได้ยินเช่นนี้เขากลัวว่าซูชงและซูฮั่วจะโกรธและทำอะไรนอกเหนือการควบคุม ในขณะที่เขากำลังจะขัดจังหวะของหลินปิงเหิงอยู่นั้นหลินปิงเหิงก็มองที่เขาอย่างสุภาพและพูดกับซุนจือเฉียนว่าท่านซุนนี่เป็นกฎของข้าในการรับนักเรียนกรุณาท่านอย่าได้เข้ามายุ่งเลย ซุนจือเฉียนพูดไม่ออกหลินปิงเหิงนั้นเป็นคนอารมณ์ร้ายและคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบเขามากนัก ด้วยกฎที่เข้มงวดของเขาทำให้ผู้ที่ไม่ยอมทำตามกฎของเขาในปีที่สองถูกไล่ออกเขาไม่แม้แต่จะสนใจความรู้สึกของพวกเขาเสียด้วยซ้ำ ผู้ที่เข้าใจย่อมคิดว่าเขาเป็นอาจารย์ที่ดีแต่ผู้ที่ไม่เข้าใจความเข้มงวดของเขานั้นก็มักจะคิดว่าเขานั้นแย่และแข็งกร้าวเกินไป ซุนจือเฉียนมองดูกำปั้นของซูซานหลังที่กำแน่น ในขณะนี้ซูฮั่วกล่าวว่าข้าซูฮั่วขอตอบคำถามของท่านขอรับข้าคิดว่าบิดาของข้านั้นทำถูกต้องแล้วและข้าก็จะขอบคุณบิดาของข้าที่ทำเช่นนั้นไปชั่วชีวิต ส่วนเหตุผลนั้นง่ายมากตั้งแต่บิดาออกจากตระกูลไป ครอบครัวของข้าก็มีกินมีใช้ บทที่หนึ่งร้อยสิบห้าเจ้ามาเรียนได้ในวันพรุ่งนี้ ขณะที่เขาพูด ซูฮั่วก็ชำเลืองมองไปที่ซูซานหลังอย่างขอบคุณและกล่าวว่า แถมพวกเรายังได้ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเมื่อก่อนข้าสมองไม่ค่อยดีในความทรงจำมากมายข้ารู้เพียงแค่หิวและหนาวข้าถูกท่านปู่ท่านย่าเกลียดชังและถูกลูกพี่ลูกน้องรังแก ตอนนี้ข้ากับพี่ชายก็หายดีแล้ว พวกเราสามารถอ่านออกและมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงคนทั้งโลกจะไม่ยอมรับบิดาของข้า แต่ในใจของของข้านั้นท่านคือบิดาที่ดีที่สุดเขาจะทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอข้าจะภูมิใจเสมอที่ได้เกิดเป็นบุตรชายของเขา ด้วยเหตุนี้ซูฮั่วจึงหันไปมองซูซานหลางและพูดอย่างหนักแน่นว่าท่านพ่อขอบคุณท่านมากขอรับ ดวงตาของซูซานหลางแดงก่ำและเต็มไปด้วยน้ำตา ในขณะนี้ซูชงก็กล่าวว่าคำตอบของข้าก็เหมือนกับของอาฮั่วข้ายังคิดว่าท่านพ่อของข้านั้นได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วข้าไม่สนใจว่าผู้อื่นจะพูดอะไรเกี่ยวกับท่านพ่อของข้า ถึงคนทั้งโลกจะบอกว่าท่านพ่อของข้านั้นผิด แต่ข้าก็ยังคิดว่าท่านพ่อนั้นถูกเสมอในฐานะบุตรชายของเขาข้าก็พอใจในความใจดีของเขาก็เพียงพอแล้วตราบใดที่ท่านพ่อยังคอยปกป้องพวกเราแม้คนทั้งโลกจะบอกว่าเขานั้นต่ำช้า แต่พวกเราก็ยังมองว่าเขาดีในทางกลับกันถ้าเขาไม่สนใจเรา แม้ว่าคนทั้งโลกจะยกย่องเขาเพียงพวกเราก็ยังคิดว่าเขาเป็นพ่อที่แย่อยู่ดี ซูชงยังมองไปที่ซูซานหลางด้วยความซาบซึ้งใจเขายิ้มและพูดเสียงดังว่าท่านพ่อขอรับข้าขอขอบคุณท่านพ่อและท่านแม่มากขอรับ ซูซานหลางกลั้นน้ำตาและยิ้มเท่านี้เขาก็ตายได้โดยไม่เสียใจแล้ว หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่น ซุนจือเฉียนรู้สึกทึ่งและประทับใจกับคำพูดของซูชงและซูฮั่วมันเป็นตรรกะง่ายๆแต่มีกี่คนในโลกที่สามารถเข้าใจได้กัน ซุนจือเฉียนอดไม่ได้ที่จะสังเกตสีหน้าของหลินปิงเหิงแต่สีหน้าของหลินปิงเหิงนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยซุนจือเฉียนจับสังเกตอะไรจากสีหน้าของเขาไม่ได้ หลังจากตอบคำถามเสร็จซูชงและซูฮั่วก็มองไปที่หลินปิงเหิงอย่างเงียบๆเพื่อรอการตัดสินขั้นสุดท้ายของเขา หลินปิงเหิงมองไปที่ซูชงและพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าไม่คิดว่าน้องชายของเจ้าไม่เคารพเจ้าด้วยการตอบคำถามก่อนหรือ ซูชงไม่ลังเลที่จะกล่าวว่าข้าไม่คิดเช่นนั้นน้องชายของข้าเคารพข้ามาก พวกเราเป็นพี่น้องกัน แม้ว่าพวกเราจะทะเลาะกันในเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างกันเมื่อเราโตขึ้น พวกเราก็จะไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้นอกจากนี้อาฮัว ยังฉลาดกว่าข้ามากเขาตอบได้ดีกว่าข้าข้ามีเพียงความรู้สึกภาคภูมิใจเพราะเขาเป็นน้องชายของข้า ซูชงยิ้มให้ซูฮัวหลังจากพูดเช่นนั้น ซูฮัวเองก็ยิ้มตอบกลับ พวกเขาเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดเดียวกันและพวกเขาสนิทกันมากพอที่พวกเขาจะไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ซุนจือเฉียนมองไปที่ซูชงและซูฮัวเขาวางแผนไว้แล้วว่าถ้าอาจารย์หลินปฏิเสธที่จะรับพวกเขาทั้งคู่เขาจะต้องใช้เส้นสายเพื่อหาสำนักศึกษาที่อื่นให้ได้เขาจะปล่อยให้พวกเขาเข้าเรียนได้โดยตรงโดยไม่ต้องรอการตรวจสอบของอาจารย์เช่นนี้อีก หลังจากซูชงตอบหลินปิงเหิงก็ไม่พูดอันใดอีก ฮูหยินเฉินยกน้ำชาเข้ามาและถอยออกไป หลินปิงเหิงมองไปที่เด็กทั้งสองด้วยสายตาที่แน่วแน่ใบหน้าของพวกเขาดูสงบนิ่งเป็นอย่างมากแต่ทว่าจริงๆแล้วพวกเขากำลังประหม่าเขาพูดอย่างใจเย็นว่ายกชามาให้ข้า พรุ่งนี้พวกเจ้าไปเรียนได้ พวกเขายิ้มแย้มในทันทีและรีบยกชาไปให้หลินปิงเหิง ท่านอาจารย์โปรดรับการคารวะจากศิษย์สามครั้งขอรับ โจเหิงได้สอนพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว หลังจากดื่มชาแล้วพวกเขาก็เรียกเขาว่าท่านอาจารย์ด้วยความเคารพและโค้งคำนับอีกสามครั้ง หลินปิงเหิงตอบรับอย่างแผ่วเบาและพูดอย่างเข้มงวดว่า เอาล่ะลุกขึ้นเถอะ ข้าจะรับพวกเจ้าเป็นนักเรียนชั่วคราวแต่ถ้าในปีหน้าข้าพบว่าพวกเจ้าไม่ก้าวหน้าในการเรียนรู้พวกเจ้าจะไม่สามารถผ่านการทดสอบของข้าได้ชะตากรรมของพวกเราจะสิ้นสุดลงหลังจากปีนั้นพวกเจ้าสามารถไปเรียนยังสำนักศึกษาอื่นได้แต่ข้าจะไม่สอนพวกเจ้าอีก หลินปิงเหิงจะไม่เปลี่ยนกฎเพื่อใคร ตอนนี้เขารู้สึกว่าซูชงและซูฮั่วหายดีแล้วแต่ทว่าก็ไม่มีผู้ใดบอกได้ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นในอนาคตเขาเต็มใจให้โอกาสซูชงและซูฮั่วพิสูจน์ตนเองแต่เขาจะไม่ยอมลงให้พวกเขาโดยไม่มีเงื่อนไขอย่างแน่นอน หนึ่งปีก็เกินพอแล้ว ซูชงและซูฮั่วรู้สึกได้ถึงความเข้มงวดของหลินปิงเหิง พวกเขาพยักหน้าตอบตกลงอย่างเคร่งขรึม พวกเขาจะคว้าโอกาสที่หาได้ยากนี้เพื่อให้ได้เข้าเรียนอย่างแน่นอนไม่ว่ามันจะจบลงอย่างไรพวกเขาก็จะไม่เสียใจเลย ซุนจือเฉียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนจะยิ้มถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเราก็ขอลาก่อน หลินปิงเหิงพยักหน้า ซูซานหลังมองไปที่หลินปิงเหิงและโค้งคำนับอย่างขอบคุณขอบคุณท่านที่เต็มใจสอนพวกเขาขอรับ หลินปิงเหิงมองไปที่ซูซานหลางและพูดอย่างใจเย็นว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าถูกและผิดอย่างแน่นอนในโลกนี้ผิดชอบชั่วดีอยู่ที่ใจเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนนอก เขาไม่สนใจว่าซูซานหลางจะเข้าใจหรือไม่จากนั้นเขาก็หันหลังและจากไป ซุนจือเฉียนถอนหายใจและกล่าวว่าสิ่งที่อาจารย์หลิน พูดนั้นสมเหตุสมผลไม่มีสิ่งใดถูกหรือผิดในโลกนี้ตราบใดที่เรามีมโนธรรมที่ชัดเจน จะเป็นการดีที่สุด ส่วนใครถูกใครผิดนั้นสำคัญไฉนกันเล่า ซุนจือเฉียนพาซูซานหลางและลูกชายทั้งสองของเขาออกจากสำนักศึกษาซุนจือเฉียนต้องการเชิญซูซานหลางและลูกชายของเขากลับไปที่จวนตระกูลซุนซุนจือเฉียนกล่าวว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วและท่านก็วางใจได้หมอน้อยต้องกระวนกระวายรอข่าวอยู่เป็นแน่ พวกเราไปบอกข่าวดีนี้แก่นางกันเถอะ ซูซานหลางตอบปฏิเสธอย่างสุภาพขอบคุณท่านสำหรับความช่วยเหลือขอรับนายท่านซุนโปรดบอกแก่เสี่ยวหลู่ด้วยว่าพวกเราจะไม่กลับไปแล้ว พวกเราจะขอแยกทางกันที่นี่ข้าจะพาเด็กๆกลับเรือนขอรับ ด้วยเหตุนี้ซูซานหลางจึงพาซูชงและซูฮั่วกลับเรือน ซุนจือเฉียนมองไปยังด้านหลังของคนทั้งสามและกล่าวพึมพำอย่างอิจฉาเขาโชคดีจริงๆที่มีลูกที่ดีเช่นนี้ เมื่อคิดถึงลูกๆของเขาสีหน้าของเขาก็อ่อนลงอย่างช่วยไม่ได้เขาเชื่อว่าลูกๆของเขาจะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้แน่พวกเขามีสติปัญญาฉลาดเฉลียวมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วเขาจะไม่ได้โชคดีได้อย่างไร คิดแล้วซุนจือเฉียนก็กลับเรือนอย่างมีความสุข ซูซานหลังเองก็อารมณ์ดีเช่นกัน เขาพาซูชงและซูฮั่วไปซื้อหมึกก่อนกลับบ้าน เมื่อเขากลับถึงบ้านเขาก็รีบบอกข่าวดีนี้กับนางเจ้าและครอบครัวของเฉินหู่ นี่นับเป็นการเริ่มต้นที่ดีและทุกคนต่างก็มีความสุข ซูชงและซูฮั่วแบ่งปันสิ่งที่พวกเขาได้เห็นและได้ยินในสำนักศึกษากับโจเหิงอย่างมีความสุขโจเหิงรับฟังอย่างเงียบๆและพูดตอบรับคำหนึ่งหรือสองเป็นครั้งคราว นางเจ้าดึงซูเสี่ยวหลิงกลับเข้าไปในบ้านและเตรียมทำกระเป๋าหนังสือสำหรับซูชงและ ซูฮั่ว ทักษะการเย็บปักถักร้อยของซูเสี่ยวหลิงได้รับการสั่งสอนเป็นการส่วนตัวโดยนางเจ้าซึ่งฝีมือของนางนั้นนับว่าดีมาก ดอกกล้วยไม้สีขาวที่เรียบง่ายและสง่างามถูกปักไว้บนกระเป๋าหนังสือตะเข็บทั้งสี่ด้านละเอียดและแน่นหนาเห็นได้ชัดว่าสามารถใช้งานได้หลายปีโดยไม่ขาด นางปักดอกกล้วยไม้หนึ่งดอกบนกระเป๋าหนังสือของซูชงและปักดอกกล้วยไม้สองดอกบนกระเป๋าหนังสือของซูฮั่วเพื่อแยกแยะความแตกต่าง นางเจ้ากล่าวเบาๆว่าเช่นนี้พวกเขาจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นของพวกเขา เมื่อคิดว่าลูกทั้งสองจะสามารถเข้าเรียนได้ในวันพรุ่งนี้นางเจ้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ดวงตาของซูเสี่ยวหลิงเป็นประกาย ทันใดนั้นนางก็พูดว่าท่านแม่เจ้ากะ ข้ามีความคิดที่ดีกว่านี้เจ้ากะ ข้าจะขอให้น้องเหิงเขียนชื่อพี่ใหญ่และพี่รองและข้าค่อยปักชื่อพวกเขาทับลายมือของน้องเหิงงดงามมากเลยล่ะเจ้ากะ เมื่อนางเจ้าได้ยินเช่นนี้ นางก็รู้สึกว่านี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก บทที่หนึ่งร้อยสิบหก ไปสำนักศึกษาวันแรก โจเหิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเขาเขียนชื่อซูชงและซูฮั่วด้วยถ่าน ในตอนค่ำซูชงและซูฮั่วก็จะมีกระเป๋าหนังสือของพวกเขาแล้ว ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปซูชงและซูฮั่วจะเริ่มไปเรียนยังสำนักศึกษาได้พวกเขาจะต้องเดินเข้าเมืองมากกว่าสองชั่วยามทุกวันพวกเขาจะมีปีที่ยากลำบากรออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ทว่าพวกเขากลับไม่กลัวเรื่องนี้เลยเนื่องจากจิตใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะเล่าเรียนพวกเขาจึงสามารถจัดการกับความยากลำบากทั้งหมดนี้ไปได้ ซูชงและซูฮั่วหยิบกระเป๋าหนังสือขึ้นสะพายหลังทันทีพวกเขาจำทุกอย่างที่เคยเห็นในสำนักศึกษาได้ตอนนี้พวกเขามีกระเป๋าหนังสือแล้วพวกเขาก็จะเป็นนักเรียนในอนาคต ซูฮั่วแตะดอกกล้วยไม้ที่สง่างามบนกระเป๋าหนังสือและพูดกับซูเสี่ยวหลิงว่าน้องสาม ขอบใจเจ้ามากเมื่อพวกข้าได้เล่าเรียนที่สำนักศึกษาแล้วข้าจะกลับมาสอนเจ้า ซูชงยิ้มและเสริมว่าใช่ใช่ใช่ น้องสามก็ชอบเรียนเช่นกันอาหัวและข้าจะกลับมาสอนเจ้า หลังจากพูดเช่นนั้นซูชงก็มองไปที่โจเหิงและพูดอย่างเขินอายว่าแต่น้องเหิง เจ้ารู้มากกว่าพวกข้า ซูชงกำลังจะเอ่ยว่าถ้าเช่นนั้นข้าจะไม่สอนเจ้าแต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูดโจเหิงก็พูดขึ้นก่อน โจเหิงยิ้มและกล่าวว่าอาชงอาหัวก่อนที่ครอบครัวของข้าจะมารับข้าพวกเจ้าช่วยสอนความรู้ที่พวกเจ้าได้เรียนมายามที่พวกเจ้ากลับมาแก่ข้าด้วยนะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันเถิด ซูชงและซูฮั่วตอบตกลงในทันที ซูซานหลางและนางเจ้ามองหน้ากันแล้วยิ้มไม่เอ่ยคำถามใดพวกเขามีความสุขมากมีความสุขกับทุกสิ่ง ซูเสี่ยวหลู่อยู่ที่จวนตระกูลซุนในตอนกลางคืนเธอได้ทำการฝังเข็มให้กับคนตระกูลซุนตามปกติ เธอรู้อยู่แล้วว่าพี่ชายทั้งสองคนของเธอจะได้เข้าเรียนและเธอก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง พี่ชายคนโตของเธออายุสิบห้าปีแล้วและพี่ชายคนรองของเธอก็อายุสิบสี่ปีเมื่อเทียบกับคนทั่วไปที่เริ่มไปสำนักศึกษาตอนอายุหกหรือเจ็ดขวบแล้ว พวกเขาก็ถือว่าช้าไปหลายปี พี่ชายสองคนของเธอนั้นฉลาดมาก ตอนนี้พวกเขามีโอกาสแล้วพวกเขาจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ซูเสี่ยวหลู่แค่คิดก็มีความสุขแล้ว เธอมีความสุขมากและยังคงยิ้มอยู่ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนอดไม่ได้ที่จะยิ้มตาม ซุนเป่าซานถามเบาๆเสี่ยวหลู่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเจ้าหรือ ซุนเป่าเชียนเองก็ต้องการถามเช่นกันแต่นางก็อดกลั้นเอาไว้เมื่อน้องชายของนางเอ่ยถามนางก็มองไปที่ซูเสี่ยวหลู่อย่างคาดหวังในทันที ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มและกล่าวว่าถูกต้องเจ้ากะพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองของข้าสามารถเข้าเรียนได้แล้ว ข้ามีความสุขแทนพวกเขาจริงๆเจ้ากะ คืนนี้ข้ากินข้าวเพิ่มอีกชามด้วยนะ เมื่อเธอรู้เรื่องนี้เธอก็กระโดดไปมาอย่างมีความสุขเธอกอดหมอชราและตะโกนอย่างมีความสุขอยู่หลายครั้ง ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนก็หัวเราะเช่นกันซุนเป่าซานกล่าวว่านั่นเป็นข่าวดีจริงๆเขาเองก็รู้สึกดีที่ได้ยินเช่นกัน ซุนเป่าเชียนก็มีความสุขไปพร้อมกับซูเสี่ยวหลู่ ฮูหยินเหลียนเห็นทุกอย่าง นางรู้ว่าลูกสองคนของนั้นนางเหงาเกินไปและไม่มีเพื่อน ตอนนี้พวกเขาจึงถือว่าซูเสี่ยวหลู่เป็นเพื่อน ดังนั้นเมื่อซูเสี่ยวหลู่มีเรื่องให้ยินดีพวกเขาก็ยินดีไปกับนางเช่นกัน ว่ากันว่าอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่ออารมณ์ดีทุกอย่างก็ย่อมแก้ไขได้ ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนมีความสุขภายใต้การรักษาของหมอเทวดาและศิษย์ของเขาร่างกายของพวกเขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆซูเสี่ยวหลู่ฝังเข็มให้แก่พวกเขาและวิ่งไปอีกด้านหนึ่งเพื่อเรียนรู้วิธีการฝังเข็มใหม่ๆเมื่อถึงเวลาเธอก็ไปถอนเข็มจากทั้งสามคน จากนั้นเธอก็กลับไปที่เรือนเพื่อกินอาหารเย็นและเก็บเข็มเงินก่อนจะเข้านอน เธอยังต้องไปสำนักศึกษาเพื่อไปหาพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองในวันพรุ่งนี้ วันที่สิบสองธันวาคมเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของซูชงและซูฮั่ว ซูซานหลังจ่ายเงินสองอิเปะสำหรับให้เด็กทั้งสองคนเพื่อเข้าไปในเมืองและให้เหรียญอีกหกอิเปะเพื่อให้พวกเขาซื้อบะหมี่สองชามเพื่อกินนางเจ้านึ่งขนมปังข้าวโพดให้พวกเขากินเมื่อพวกเขาหิว ซูชงและซูฮั่วออกจากบ้านไปยังสำนักศึกษา สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือซูเสี่ยวหลู่ได้รอพวกเขาอยู่นอกสำนักศึกษาแล้ว เมื่อพวกเขาเห็น ซูเสี่ยวหลู่พวกเขาก็ยิ้มและวิ่งไปหานาง เจ้ามาทำอะไรที่นี่เสี่ยวหลู่ ซูชงและซูฮั่วรู้สึกประหลาดใจและต้องการนำอาหารออกมาให้เสี่ยวหลู่ได้กินในทันที ซูเสี่ยวหลู่รีบโบกมือแล้วพูดว่าข้าไม่หิวข้ามาส่งท่านพี่ที่สำนักศึกษาเจ้ากะนี่เป็นวันแรกของการไปเรียนของท่านพี่ข้าจึงมาส่งท่านด้วยตนเองเจ้ากะ ขณะที่เธอพูดซูเสี่ยวหลู่ก็จับมือพี่ชายทั้งสองของเธอและเข้าไปในสำนักศึกษาอย่างมีความสุข ซูชงและซูฮั่วเดินเข้าไปในสำนักศึกษาทำให้นักเรียนแต่เดิมมองพวกเขาด้วยความสงสัย ทุกคนต่างก็มองมาอย่างอยากรู้อยากเห็นแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ต้องเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดเป็นแน่ซูเสี่ยวหลู่คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่เขาจะเข้มงวด โต๊ะเสริมสองตัวคือที่นั่งของซูชงและซูฮั่ว หลังจากที่พวกเขานั่งลงแล้วอาจารย์ก็ยังมาไม่ถึงซูเสี่ยวหลู่มองดูและรู้สึกโล่งใจก่อนที่ซูชงและซูฮั่วจะขอให้เธอกลับไปก่อนไปเธอพูดว่าพี่ใหญ่พี่รองพวกท่านต้องตั้งใจเรียนนะเจ้าคะ ข้าจะขอกลับก่อน ซูชงและซูฮั่วพยักหน้า ซูฮั่วกระซิบเสี่ยวหลู่ เจ้าเดินบนถนนก็ระวังตัวด้วย คราวหน้าเจ้าอย่าได้มาหาเราอีกนะ พี่ใหญ่และพี่รองจะตั้งใจเรียน ซูฮั่วเตือนนางด้วยความกังวลเขาต้องการที่จะส่งซูเสี่ยวหลู่กลับไปเสียด้วยซ้ำซูเสี่ยวหลู่สามารถบอกได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่และพยักหน้าอย่างเชื่อฟังในทันทีพี่ใหญ่พี่รองพวกท่านไม่ต้องกังวลข้ารู้ทางเจ้ากะท่านอาจารย์ของข้ากำลังขายสมุนไพรอยู่ไม่ไกลและรอข้าอยู่พวกท่านไม่ต้องกังวลข้าจะกลับไปเดี๋ยวนี้ ที่เธอบอกว่าหมอชรากำลังรอเธออยู่นั้นซูเสี่ยวหลู่กำลังโกหก เธอรู้ทางดีและไม่เป็นไรที่จะเดินกลับไปกลับมาแต่เธอก็ไม่สามารถหยุดพี่ชายทั้งสองของเธอจากความกังวลได้ ไม่ว่าอย่างไรในสายตาของพี่ชายทั้งสองเธอคือน้องสาวที่ต้องได้รับการปกป้อง ด้วยเหตุนี้ซูเสี่ยวหลู่จึงรีบวิ่งออกไป ซูฮั่วยังคงกังวลและพูดกับซูชงว่าพี่ใหญ่ท่านนั่งรออยู่นี่นะ ข้าจะออกไปดูก่อน เมื่อคิดว่ามีคนไม่ดีมากมายเขาจึงกลัวจริงๆว่าจะมีใครคิดไม่ดีกับนาง ซูเสี่ยวหลู่วิ่งออกจากสำนักศึกษาและเห็นหมอชรายืนเอามือไพล่หลังเธอวิ่งไปหาอย่างมีความสุขท่านอาจารย์ ก่อนที่นางจะจากมา นางก็บอกว่าจะไปเยี่ยมพี่ชายทั้งสองของนาง หมอชราพูดอย่างกระวนกระวายใจว่านางไม่ได้รับอนุญาตให้ไปและบอกนางว่าอย่าได้กังวลไปเลย ทว่าซูเสี่ยวหลู่ได้แอบออกไปหมอชราจึงเป็นกังวลมากแต่เขาก็ไม่สามารถติดตามนางอย่างเปิดเผยได้ ดังนั้นเขาจึงมาอย่างลับๆเมื่อเขาเห็นว่าซูเสี่ยวหลู่เข้าไปในสำนักศึกษาด้วยเขาก็ขมวดคิ้วก่อนจะมองไปรอบๆทว่าในท้ายที่สุดเด็กสาวหน้าเหม็นคนนี้ก็ออกมา เขาจึงไม่มีเวลาแม้แต่จะซ่อนตัว หมอชราผลักมือของซูเสี่ยวหลู่ออกไปแล้วพูดว่าไปกันเถอะ ซูฮั่วไล่ตามนางมาและเห็นผู้เฒ่าหูเดินกลับพร้อมกับซูเสี่ยวหลู่ซูฮั่วจึงรู้สึกโล่งใจและกลับไปที่ห้องเรียน เขาบังเอิญเห็นหลินปิงเหิงออกมาจากบ้านเพื่อเตรียมตัวเข้าชั้นเรียน ซูฮั่วกำลังจะอธิบายทว่าหลินปิงเหิงไม่แม้แต่จะมองมาที่เขาและพูดอย่างเย็นชาว่าทำตามกฎกลับไปนั่งลงเถอะ หลังจากที่ซูฮั่วนั่งลงหลินปิงเหิงก็มาและขอให้ซูฮั่วยื่นมือออกไปเขาตีมือของซูฮั่วก่อนจะกล่าวว่าต่อไปเมื่อเจ้ามาเรียน เจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกเว้นแต่ว่าเจ้าจะต้องเข้าห้องน้ำ เจ้าเข้าใจหรือไม่ ซูฮั่วพยักหน้าข้าเข้าใจแล้วขอรับ เมื่อ ซูเสี่ยวหลู่และหมอชรากลับไปยังจวนตระกูลซุนหมอชราก็เริ่มสอนซูเสี่ยวหลู่ถึงวิธีการทำอาหารที่เป็นยา อาหารสมุนไพรไม่ใช่เรื่องยากหมอชราบอกให้ซูเสี่ยวหลู่อ่านหนังสือแพทย์หมิงกู่นั้นมีหนังสือแพทย์มากมายที่เกี่ยวข้องกับความรู้ทางการแพทย์ที่ครอบคลุมพวกเขายังมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการบำบัดด้วยอาหาร